สวัสดีค่ะทุกคน เบลจาก Home Run Music นะคะ วันนี้นะคะเบลจะมาทำ fifty Facts about Bell Warisara นะคะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ชื่อเบลค่ะ ชื่อจริงวริศราจิตปรีดาสกุลค่ะ แต่ว่าเรียกจุ๊บแจงก็ได้ค่ะ ที่ชื่อจุ๊บแจงก็เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเคยเรียกเพื่อนที่ชื่อว่าจุ๊บแจง แล้วเวลาเรียกเรา inner มันได้ก็เลยรู้สึกว่าอยากชื่อจุ๊บแจงค่ะ จุ๊บแจงค่ะ จุ๊บแจงค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ ปี ศูนย์หนึ่ง นะคะ น้ำหนัก ไม่บอกได้ไหม <laughs> น้ำหนักเอาเป็นว่าใกล้จะ ห้าสิบ แล้วนะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ตลอดกาลค่ะ เรียนอยู่ที่มสว ค่ะ เอกธุรกิจไซเบอร์ค่ะ คณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมค่ะ ความรู้สึกตอนไปแข่ง Hot Wave ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่หลุดจาก comfort zone ทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบได้ challenge ตัวเอง มีความสุขที่ได้ทำค่ะ เอาจริงๆไม่ค่อยมีสิ่งที่ภูมิใจเท่าไหร่อะแบบไม่ค่อยได้แบบนึก แต่ว่าเอาเป็นว่าหาเงินได้ในอายุเท่านี้แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ได้แล้วกัน ถามว่าขยันไหมก็ขี้เกียจค่ะ แต่ว่าก็ชอบทำงานค่ะ เพราะว่าถ้าเบื่อๆแล้วมันกินอย่างเดียวก็เลยรู้สึกว่าทำงานดีกว่า ฉายาที่เพื่อนชอบเรียก เพื่อนชอบเรียกว่าเบลเบลค่ะ เพราะว่าตอนมหนึ่งเพื่อนจะคิดว่าแบบเป็นคนเบลเบลหน้าตาน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่จริงแล้วคือขัดแย้งค่ะ นิสัยขัดแย้งกับหน้าตาค่ะทุกคน ใช่ค่ะ ที่จริงแล้วมันเคย ไอ จี มันเคยชื่อเบลเบลค่ะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเบลเบียวนะคะ เพราะว่าเบลไม่อยากเบลแล้ว เบลชอบเปิดฝาทุกอย่างค่ะ แต่เบลไม่ชอบปิด ฝาขวดน้ำ ฝาสกินแคร์ ฝาแชมพูอะไรก็แล้วแต่เบลจะเปิดแต่เบลจะไม่ชอบปิดค่ะ แล้วเบลก็จะโดนน้องสาวบ่นอยู่บ่อยๆค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเบลเป็นคนเปิด แล้วน้องก็จะเป็นคนปิด แล้วน้องก็เป็นคนบ่น เบลก็เป็นคนโดนบ่น แล้วเบลก็เดินไปปิด เดินไปปิด ของกินที่ชอบ ทุกอย่างที่อร่อยค่ะ ยกเว้นผักชีกับเขาเรียกว่าอะไรผักที่มีสามสีอะพริกหยวก ไม่ชอบพริกหยวกกับผักชีอะไรอย่างงี้ค่ะ ทำพอกินได้ค่ะ แต่ว่าซื้อกินดีกว่า เมื่อเช้าตื่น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 เจ็ดโมงค่ะ ก็เลยสาย วันนี้เบลมาสายค่ะทุกคน แต่ไม่เท่าตากล้องค่ะ อยากไปญี่ปุ่นค่ะ อยากไปถ่ายกล้องฟิล์ม แล้วก็อยากไปเกาหลี อยากไปช้อปปิ้งค่ะ โอ้โห เยอะมากอะเปิดเลยได้ใช่ไหมเราชอบถ่ายฟิล์มมาก เอารูป รูป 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 นี้แล้วกันค่ะ มืดๆ แต่ว่าชอบเพราะว่าตอนที่ไปบรรยากาศมันดีมากนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นวายที่ดี แล้วก็ถ่ายออกมาอาจจะไม่ได้สวยมาก แต่ว่าเป็น story ที่แน่นค่ะ รู้สึกว่ารูปฟิล์มกับรูปดิจิตอลมันต่างกันตรง story ของของภาพที่ออกมามันได้ต่างกัน กล้องฟิล์มที่ถ่ายในโทรศัพท์กับกล้องฟิล์มที่ถ่ายจากกล้องก็ต่างกันนะฮะ เบลใช้ Nikon เอฟ เจ็ดสิบห้า ค่ะ ชอบเพลงเอาปากกามาวงนะคะ ของ Bell Warisara นั่นเองค่ะ ไปฟังกันค่ะ ศิลปินที่ชอบมีเยอะมากเอาที่แบบว่าชอบพี่อิงค์วรันธรชอบพี่เอิร์ธภัทรวีชอบพี่ส้มมาลีอะไรประมาณนั้นค่ะได้ค่ะไม่มีความลับใดๆนั่นก็คือรูปทะเลนั่นเองนะคะเป็นรูปที่เราถ่ายเองแล้วเบลชอบมากเพราะว่าสีฟ้ากับสีแบบส้มๆมันตัดกันแล้วมันสวยที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่บ้านชอบหมดเลยค่ะ เลือกยากมากทะเลแล้วกัน เสกทุกอย่างอะไรก็ได้ค่ะเราจะเสกเงินมากองหน้าบ้านตัวเองทุกวันนะคะคนชอบเข้าใจผิดว่าเบลเป็นคนแบลเป็นคนเรียบร้อยค่ะแต่ที่จริงแล้วไม่ค่ะเบลเป็นคนพูดมากคนนึงเนี่ยแหละแล้วเบลก็ไม่ได้เรียบร้อยด้วยค่ะเบลค่อนข้างที่จะห้าวมากกว่า ดูจากเสียงค่ะเพราะว่าคนจะชอบเข้าใจผิดว่าเบลเสียงเล็กด้วยแต่ที่จริงแล้วเบลเสียงอย่างนี้แหละทุกคนใช่ตอนร้องเพลงมันจะแบบเธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงมันเล็กเฉยเลยอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อ่าสามสิ่งที่หายไม่ได้น้ำเปล่าค่ะกระติกน้ำโทรศัพท์มันต่างกันยังไงอะน้ำน้ำปลาใส่พริกกับพริกที่ใส่ในน้ำปลาอ่าชอบพริกน้ำปลาก็ได้ กินค่ะ ช็อกโกแลตไอติมที่โปะอยู่บนเค้ก ออกไปข้างนอกค่ะ ชอบว่าแต่ผู้สาวค่ะเป็นเพลง cover ในช่องเบลที่ชอบที่สุดใช่ชอบเชียงใหม่ เฮ้ยขอ search เน็ตแป๊บ
ไอ้ยโกงโกงไหมนะ
เฮ้ยไม่โกงไม่โกงเราใช้ทางลัด ตอนนี้พี่ช่วยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มะเร็งกับโควิดไม่รู้ปอดเลือกอะไรแต่หัวใจอะเลือกเธอ แต่หัวใจอะเลือกเธอ ถ้าหนังเรื่องโปรดตลอดกาลคือ Kingsman ค่ะเป็นเกี่ยวกับสายลับซีรีส์เรื่องโปรด ชอบรวมๆอ่ะไม่มีโปรดที่สุด ชอบนอนปิดไฟค่ะนอนเปิดไฟเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดที่สุดในชีวิตหนูละ โอ้ขออนุญาตยืมนิ้วเท้าได้ไหมคะ <laughs> เยอะมากค่ะมีเยอะมากค่ะถ้าตอนนี้อยากได้ก็อยากได้ของตกแต่งบ้านค่ะชอบอากาศแบบไหนชอบอากาศหนาวค่ะ ให้พี่แทนออกก่อนก็ได้ <laughs> ให้พี่แทน ตะกี้หลายเอียดแล้ว ขอบคุณครับ เบลคิดว่าเบลจะสร้างบ้านแบบว่าอยากสร้างบ้านเป็นของตัวเองแล้วแบบดีไซน์ทุกอย่างเองหมดเลยนั่นแหละก็รู้สึกว่านี่เป็นกำลังใจในการแบบทำงาน ช็อกโกแลตค่ะโหทุกอย่างค่ะของหวานทุกอย่างที่ไม่หวานเกินไปเบลชอบหมดเลยสีที่ชอบเอาจริงเบลชอบสีชมพูค่ะแต่ว่าคนเกิดวันพุธสีชมพูเป็นกาลากินีนะคะเบลก็เลยชอบสีโทนแบบแดงๆเอิร์ธเอิร์ธอิดอิดอะไรประมาณนั้นค่ะซีรีส์ยังไม่เคยเล่นค่ะแต่กำลังจะมีนะคะก็ต้องรอติดตามเล่นเป็นหนังค่ะเรื่องดีฟนะคะโปรเจกต์ลับเป็นตายค่ะเคยมีซิงเกิลแรกค่ะชื่อเพลงฝันทั้งวันก็ไปหาฟังกันได้นะคะสมัยที่แบบกำลังอ้อๆอะไรแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจ เอ็ม วี ค่ะขอ
ตัดลงครับ
ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ ห้าสิบ Facts about Bell นะคะเขาหวังว่าจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามเบลพี่ซินพี่ปุยแล้วก็พี่แทนนะคะได้ที่ Home Run Music นะคะเราจะออกผลงานใหม่ๆมาให้ทุกคนได้รับชมเร็วๆนี้นะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย